อำนวยการจิรายุทธนสุข ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูล ได้ให้เกียรติ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ การจัดกิจกรรมนิทรรศการจัตุรัสวิทยานุกูล Open House สองพันยี่สิบห้า สืบสานวัฒนธรรมนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรท่านประธานในพิธี ได้รับฟังคำกล่าวรายงานกิจกรรมนิทรรศการจัตุรัสวิทยานุกูล Open House สองพันยี่สิบห้า สืบสานวัฒนธรรมนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนเชิญท่านด้านบนเวทีครับ เรียนเชิญครับ
เรียน ท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจร สาขาทัศนศิลป์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประธานในพิธี ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านกับผม นายจิรายุทธนสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูล ขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาล จัตุรัสวิทยานุกูล โอเพ่นเฮ้าส์ สองพันยี่สิบห้า สืบสานวัฒนธรรม นำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อนำเสนอผลงานดีเด่น ของสถานศึกษา ผลงานนักเรียน และประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อ ในระดับที่สูงขึ้น สอง เพื่อแสดงผลงานที่เป็นประจักษ์ แก่สาธารณชน ซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญในการตัดสินใจ ในการที่ผู้ปกครองและนักเรียนจะเลือกศึกษาต่อ สาม เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจ ความสัมพันธ์อันดี และก่อให้เกิดทัศนคติที่ดีระหว่างโรงเรียนชุมชน ตลอดทั้งสถาบันการศึกษาต่างๆ และเพื่อให้สถาบันการศึกษา ชั้นนำในจังหวัดชัยภูมิได้มีโอกาสนำเสนอผลงาน เป็นการแนะแนว สำหรับการศึกษาต่อในอนาคตของลูกๆนักเรียน ในการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากคณะครู บุคลากร ทั้งจากสถานศึกษาและบุคลากรภายนอก มีผู้มีอุปการะคุณ สนับสนุน ทางน้ำดื่มตลอดการจัดงานจาก เอ บี ซี จำกัดจำนวน สี่พันแปดร้อย ขวด ซึ่งทางโรงเรียนต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่ด้วย และ โอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานกิจกรรมนิทรรศการ Open House สองพันยี่สิบห้า สืบสานวัฒนธรรมนำสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสามผู้บริหารโรงเรียน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครูบุคลากร และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านผู้อำนวยการ จิรยุทธนสุขเนี่ย ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีเปิด เปิดบ้าน วิชาการณโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อวานนี้ผมก็พูดแล้ว ใน ที่ประชุมเล็กๆนะครับเป็นการเตรียมงานว่าผมเนี่ย ประทับใจแล้วก็ ตกใจ ตกใจในที่นี้ตกใจในแง่บวกนะว่า เอ๊ะโรงเรียนระดับประถมเนี่ย ทำได้ขนาดนี้เหรอ อันนี้เป็นการบ่งบอกถึงถึงอะไรฮะถึงภาวะผู้นำ นะครับของท่าน จิรายุทธนะครับธนสุข นะครับโรงเรียนประถมเนี่ย ผมพูดจริงๆผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับที่มาแบบเป็นทางการนะ ครั้งแรกที่นี่เพราะเราก็อยู่ในระดับอุดมศึกษาส่วนมากระนาบก็จะไปในระดับอุดมศึกษาเพราะว่าผมมีโอกาสนะครับได้ไปทำงานที่เป็นคณะกรรมการที่กระทรวงวอเนี่ย นะผมก็จะนำเสนอว่าเมล็ดพันธุ์เมล็ดกล้านะครับที่จัตุรัสวิทยานุกูลแห่งนี้เนี่ยมีสิ่งที่ดีงามหลายอย่างนะครับก็จะนำเรียนผู้ใหญ่ในกระทรวงถึงแม้เราจะอยู่คนกระทรวงแต่ก็มีความคล้ายคลึงแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยท่าน ผอ.จิรายุทธเนี่ยนำเรียนว่าเรามีนาฏศิลป์ดนตรีแล้ว แต่ยังขาดเรื่องของศิลปะนะครับ ศิลปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เสริมส่งคุณค่าทางใจนะครับ เป็นความงามทางสุนทรียภาพ เรามาเห็นด้านล่างนะครับหอศิลป์แห่งนี้แล้วเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของแกลเลอรี่หรือว่าที่แขวนรูปที่แสดงผลงานศิลปะนั้นเนี่ยก็จะมีนะครับสถานที่ให้กับลูกหลานของพี่น้องประชาชนนะครับณโรงเรียนแห่งนี้ได้ชื่นชมเรามีเรามีของดีอยู่นะครับที่วิทยานิกูลแห่งนี้ และก็ท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะที่สามารถเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองใหม่เทพรามนะครับศิลปินรุ่นใหม่นะครับที่ได้รับการยกย่องนะครับขณะนี้แล้วท่านไม่ได้มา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 แบบมือเปล่านะครับเมื่อคืนคุยกันแล้วเบื้องต้นเนี่ยท่านมอบนะครับปัจจัยจากท่านและก็คณะศิลปินเนี่ยนะครับเบื้องต้นเพื่อที่จะดำเนินการทำแกลเลอรี่หรือว่าหอศิลป์นะครับใต้ตึกนี้ สองแสน บาทตบมือให้ท่านทองใหม่เทพรามหน่อยครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ นกมีขนคนมีเพื่อน เราอยู่ไกลกันขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าหัวใจตรงกัน โดยเฉพาะหัวใจที่ทำให้ชุมชนสังคม และก็ประเทศชาติ ผมในฐานะประธานในวันนี้ก็รู้สึกซาบซึ้งและก็อิ่มเอิบใจเห็นคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับให้ความอนุเคราะห์ของท่านผอ.จิรายุทธเนี่ยทำให้ผมพลอยมีความปิติสุขไปด้วย การเปิดบ้านวิชาการในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นบูธไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนทำได้อย่างงดงามแล้วก็ดีงาม อันนี้ผมก็ขอชื่นชมอีกครั้งนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ขอให้การจัดงานนะครับเปิดบ้าน Open House ในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จนะครับ และหวังว่าในปีต่อไปจะได้มีกิจกรรมที่ดีที่งดงามนะครับเกิดขึ้นนะครับต่อไปเรื่อยๆบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนี่ก็ขอเปิด Open House ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับในโอกาสนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับ หลังจากนี้นะครับเราจะมีพิธีนับถอยหลังเขาดาว
ใช่เขาดาวในการพิธีเปิดนะคะ
พิธีเปิดนิทรรศการ Open House สองพันยี่สิบห้า สืบสานวัฒนธรรมนำสู่ศตวรรษที่
นำสู่
ยี่สิบเอ็ด พร้อมเพรียงกันนะครับ เราจะนับ
สาม
เราจะนับเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะ
นะครับ ซ้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านได้ซ้อมสักเล็กน้อยก่อนนะครับ <laughs> เราจะเขาน์ดาวน์นับ three two one พร้อมกัน แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ หมุนพลุนะครับพร้อมเพรียงกันนะครับ
อ่าเรียนเชิญ
เรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านด้านหน้าเวทีด้านข้างท่านประธานพิธีเลยนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมเพรียงกัน โอเคนะครับ พร้อม three two one อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ อ่า ออกไหมครับท่าน โอเคครับถือว่านะครับกิจกรรมนิทรรศการ
โอเคค่ะ ของเรา
Open House
อ่าได้เปิดแล้วนะคะ
สองพันยี่สิบห้าสืบสานวัฒนธรรมนะครับ ได้เปิดประตูสู่อนาคตอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
สู่อนาคต ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
<laughs> ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับในปีนี้นะครับสำหรับจัตุรัสวิทยานุกูลของเราก็ต้องรู้สึกขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆวันนี้ที่ได้ท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองไมเทพรามนะครับ
ค่ะ
วันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและร่วมกิจกรรม Open House นะครับกับจัตุรัสวิทยานุกูลของเรา รวมไปถึงท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้บริหารทุกท่าน
ค่ะ แขกผู้มีเกียรติใช่ค่ะ
นะครับที่มาร่วมกิจกรรม Open House สุดยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในครั้งนี้ครับ ครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายภาพนะครับ เป็นที่ระลึกด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในพิธีนะครับ รวมถึงเรียนเชิญคณะคุณครูทุกท่านนะครับ ได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับ